ตอนม .สี่ ผมได้ไปโบสถ์แล้วก็เปลี่ยนศาสนาจากเดิมที่บ้านเป็นพุทธผมก็มีความเชื่อในสิ่งที่ผมมีประสบการณ์แล้วผมก็ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเราอยู่ในโรงเรียนคริสต์เราก็มีประสบการณ์ที่บ้านก็ไม่ค่อยโอเคในฐานะลูกคนจีนอยู่ดีๆไปเป็นคริสต์คุณพ่อก็บอกแล้วเดี๋ยวใครจะมาถือกระถางธูปวันกงเต็กให้พ่อสิ่งที่ผมตอบพ่อผมก็คือผมคิดว่าผมควรจะทำในขณะที่พ่อมีชีวิตอยู่อาม่ามีชีวิตอยู่ผมควรดูแลให้เขาภูมิใจแล้วก็กตัญญูในขณะที่มีชีวิตอยู่ผมก็ยึดเรื่องความกตัญญูในชีวิตไม่ว่ากตัญญูกับผู้มีพระคุณผมทุกคนนะครับเริ่มจากบุพการีครูบาอาจารย์สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมคิดว่าจุดหักเหผมก็คือเรื่องของการไปโบสถ์ได้รับคำสอนต่างๆทั้งในโรงเรียนเรื่องที่อยู่ในไบเบิลอยู่ในอาจารย์ที่สอนผมอาจารย์จินตนาสอนเรื่องไบเบิลเรื่องศาสนกิจสอนเรื่องพระคัมภีร์ของพระเจ้าแล้วเข้าไปโบสถ์มีความเชื่อมีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้วก็เอาหลักการในพระคัมภีร์เนี่ยมาใช้ในการใช้ชีวิตทำธุรกิจตัดสินใจแล้วก็มีสิ่งที่มัน tempt ใจมากมายเรื่องของเงินเนี่ยตลอดทางที่โตมาถึงทุกวันนี้อายุจะห้าสิบมันมีจุดที่เรายึดเรื่องหลักการในการใช้ชีวิตเนี่ยมันเลยทำให้เงินซื้อเราไม่ได้แล้วคิดว่าการเป็นแบบอย่างชีวิตสำคัญกว่าการพูดชีวิตเสียงดังกว่าคำพูดคนทำงานกับผมเห็นประสบการณ์หลายอย่างมากเกิดหลายคนพูดเลยแบบโอ้โหอัศจรรย์พี่มาขนาดนี้ได้ยังไง